สวัสดีครับ ไก่นะปล่อยแล้วนะ ปล่อยได้ 2-3 วันแล้ว แต่ก็ดูอยู่ใกล้ๆแหละ ไม่ให้มันออกไปนอกบ้าน มันกำลังหวานหมาอะไรครับเนี่ย หมาข้างบ้าน กินด้วยเลยแหละ ไม่ใช่กัดเฉยๆ มันกินเลย มีเงามัน 5 นาที 11 ตัว ตัวดำ2 ตัวนู่นอยู่ในกรงนู้น มันเอามารวมไม่ได้มัน แม่แดงมันจิก มันอยู่กับไก่แจ้ ก็คอยระวังเฝ้ามันอยู่นี่แหละ มันค่อยจะออกไป นอกบ้าน ดูไก่แจ้ อู้ มันไปอยู่มุมนู้นหมดเลย ยกมุมหมดเลย พี่เลี้ยงอ้วนตึ๊บเลย พี่เลี้ยง2 ตัว แจ้น้อย8 ตัว เมื่อวาน เลยเอาทรายโรยๆเลย มันแฉะขี้มัน แม่ดำนั้นก็เข้ากกไข่แล้วนะ พาไปดู ได้9 ฟองหรือ10 ฟองนะ ให้ดูว่า เนี่ย จะจิกนะ โอ้ยลอง ให้ดูไข่หน่อย ดูไข่หน่อยลูก 2 4 6 8 10 10 10 ฟอง 10 ฟองออกทุกวันเลย คอกมันแฉะฝนตกเลย ปล่อยไก่ออกดู ต้นสูงนั้น ออก ใบเต็มเลย ออกดอกไม่ใช่ออกใบ11 ตัววิ่ง แหนแดงแหนแดงกระจอก แหนกระจอก ปนกันเลย อ๋อมันก็กินเหมือนกันแหละ ปลาก็รวมกันอยู่นี่ ติดตาม ชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ